สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาสอนเรื่องการเขียนภาพ Perspective พื้นฐานนะคะ เราจะเริ่มกันที่การเขียนกล่องโดยใช้มุม Perspective เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ Perspective แบบ 1 จุดก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็ประกอบไปด้วยไม้บรรทัดนะคะ ดินสอ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องใช้หมึกดำในการจบงานนะคะ หมึกดำเราจะใช้เป็นหมึกเจลหรือเป็นหมึกซึมแบบนี้ก็ได้นะคะ อันดับที่1นะคะ เราจะเริ่มด้วยการเขียนเส้นขอบฟ้าหรือ horizon line เส้นขอบฟ้าคือเส้นบรรจบกันระหว่างพื้นดินกับท้องฟ้านะคะ เขียน HL ไว้ horizon line แล้วก็จุด 1 จุดตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงนี้ จุดนี้เรียกว่า vanishing point นะคะ หรือตัวย่อก็คือ VP ในภาพเราจะเขียน vanishing point 1 จุด จะเป็นการใช้เรียกชื่อ Perspective แบบ 1 จุดนะคะ หรือ one point Perspective นั่นเอง เริ่มการเขียนกล่องแบบ Perspective 1 จุดนะคะ เริ่มจากการเขียนกล่องด้านที่เขาหันหน้ามาหาเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ กล่องด้านหน้า จากนั้นเราก็ยิงจุด ขีดเส้นจากจุด vanishing point มายังมุมทั้ง3มุมของสี่เหลี่ยมนะคะ ขีดมาหา3ด้าน3มุมนี้ เพราะว่ามุมด้านนี้เรามองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็ขีดด้านความหนาของกล่องนะคะ กะจะให้หนาประมาณนี้นะ เนี่ยเท่านี้ ด้านบนและด้านข้าง เราก็จะได้กล่องแบบเป็น Perspective แบบนี้นะคะ เราก็ใช้หมึกนะคะ หมึกดำสำเร็จแล้วนะคะ 1 ลูก ต่อไปลองยิงขึ้นด้านบนกันบ้างนะคะ แล้วก็ขีดจากจุด VP ไปหามุม 3 มุม เรียบร้อย จากนั้นทำยังไง เน้นเส้นค่ะ ย้ำลงไปด้วยหมึกสีดำ กล่องที่2นะคะ ทีนี้ เราลอง เป็นลักษณะของแบบรูปทรงแบบอื่นดูนะคะ เป็น ลองเป็นตัว L แบบขั้นบันไดหนึ่งขั้น เริ่มจากเขียนด้านที่หน้าหันหน้ามาหาเราเหมือนกัน กล่องตัว L นะคะ กล่องตัว L แบบง่ายๆนะ ขีดมาหาจุดไหนบ้าง ขีดมาจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้นะคะ และจุดนี้ นักเรียนลองขีดทุกจุดดูก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองว่ามุมไหนเห็นหรือไม่เห็น ย้ำเส้น เนี่ยค่ะ จะได้งานแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการเขียน Perspective แบบ 2 จุดนะคะ เริ่มจากเส้นขอบฟ้าเหมือนเดิม Horizon line ทีนี้ความแตกต่างระหว่าง Perspective แบบ 1 จุดกับ 2 จุดอยู่ที่ vanishing point นะคะ two point perspective ก็จะมี vanishing point 2 จุดด้วยกันนะคะ 2 เรากำหนดเองเลยนะคะ อันนี้คือ V P 1 V P 2 ทีนี้ การเขียน Perspective แบบ 2 จุดจะเริ่มจากการเขียนด้านสันของกล่องก่อนนะคะ เราต้องการให้กล่องมันบรรจบ กันตรงไหน เราก็เริ่มตรงนั้นนะครูเริ่มตรงนี้ก่อน อันนี้คือสันกล่อง กล่องจะสูงประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดแบบมีขนาดกำกับ ในอนาคตถ้าเราเอาไปเขียนแบบจริงๆอ่ะ กล่องตัวนี้ก็จะมีขนาดบอกว่า กี่เซน กี่เมตร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็ขีดตามนั้น จากนั้นก็ ขีด VP 1มาบรรจบมุมทางด้านบนและด้านล่าง VP 2มาบรรจบมุมทางด้านบนและด้านล่างเหมือนกัน นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนส่วนด้านความหนาของกล่อง ขีดเส้นตรงลงมาเลยนะคะ อยากให้หนาแค่ไหนขีดเส้นตรงเลยนะคะ ได้ด้านหนาแล้ว ทีนี้เราก็จะได้มุมด้านบนของกล่อง มุมที่เห็นด้านบนของกล่องแบบนี้เรียกว่ามุม Bird Eye View นะคะ นี่ได้แล้ว เราก็ ใช้หมึกดำนะคะ ย้ำลงไป เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งรูปเดี๋ยวเราทำมุม Worm Eye View Worm Eye View ด้านบนกัน เริ่มจากด้านสันของกล่องเหมือนเดิม ได้แล้วค่ะ แล้วก็ ขีดเส้นตรงเพื่อให้เห็นความหนาของกล่องเลย นะคะจากนั้นขีด VP 1มาหาจุดนี้ VP 2มาที่จุดนี้ กล่องต่อไปเดี๋ยวครูเริ่มตรงกลาง เห็นสันกล่อง แต่เราถ้าตรงกลางอย่างนี้เราจะไม่เห็นตรง ต่อมาเป็นการเขียน Perspective แบบ 3 จุดนะคะ โดยจะมีจุด vanishing point ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเขียนด้านตั้ง เริ่มจากเขียนเส้นขอบฟ้าหรือ horizon line นะคะ 2 จุด VP 1 VP 2 เริ่มจากสันกล่องนะคะ เหมือนกันกับการเขียน Perspective แบบ 2 จุดเมื่อกี้ ครูขีดยาวหน่อยเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างระหว่าง 2 จุดกับ 3 จุดนะคะ จากนั้น VP 3 จะอยู่ด้านบน กล่องด้านบน VP ที่ 3 หรือจุดที่ 3 เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะคะ เราขีดเลย ขีดตัดลงมา ตัดด้านหนาของกล่องลงมานะคะ จะได้จุดตรงนี้ VP 1 ตัดผ่านมาจุดนี้ จุดด้าน VP 2 VP 2 ตัดมาผ่านตรงจุด VP 1 เส้นของ VP 1 นะคะ จะได้ Perspective แบบ 3 จุดในมุม Worm Eye View นะคะ คือมุมที่เรามองจากข้างล่างขึ้นไป ย้ำเส้นค่ะ ได้ Perspective 1 รูปนะคะ Perspective 3 จุด 3 point Perspective 1 รูปและมา อีกรูปหนึ่งนะคะ มุมแบบ Bird Eye View เริ่มเหมือนกัน จากเส้นสันของกล่อง นี่คือ VP 3 ของด้านนี้นะคะ เราจะได้มุมแบบ Bird Eye View ขีดขึ้นไป ด้านหน้าของกล่องจะเป็นเส้นมาจาก view จุด vanishing point ที่ 3 นี้นะคะ จะได้จุดตัด จากนั้นเราลากเส้นจาก VP1 มาที่จุดตัดฝั่ง VP2 ลากเส้นจาก VP2 มาที่จุดตัดฝั่ง VP1 นะคะ ย้ำเส้น เสร็จแล้วค่ะ Perspective แบบ 3 จุดหรือ 3 point Perspective นะคะ